MitsubishiTriton มือสองผ่อนหกพัน กว่าตลอดสัญญาหน้าร้านอยู่ที่ สามแสนห้าหมื่นแปดพัน วันนี้เอ็มพามาดูรุ่น All New Cab สองจุดสี่ จี แอล เอส ครับผมเป็นตัว Minor Change รถปี สองพันสิบแปด รถมือเดียว ไมล์แท้อยู่ที่ หนึ่งแสนเก้าหมื่น กับอีก สองพัน กิโล ถ้าไมล์ไม่แท้เอามาคืนได้เลย คันนี้เอ็มตรวจสอบโครงสร้างมาแล้วได้ระดับ ห้า ดาว ถ้าออกรถไปตรวจพบเจอว่ารถเคยชนมาพลิกคว่ำมาน้ำท่วมมาหรือไมล์ไม่แท้เอามาคืนได้เลย เดี๋ยวเอ็มพาไปดูภายในห้องโดยสารกันหน่อยดีกว่าว่าคันนี้ให้ออปชั่นอะไรมาบ้าง คันนี้ภายในได้เป็นปุ่ม push start พวงมาลัยฟังก์ชันในฝั่งซ้ายแล้วได้เป็นจอ touch screen อันนี้เป็นจอ Android นะครับผมได้เบาะหนังสีดำนะครับผมเดี๋ยวเราไปต่อกันที่ห้องเครื่องของไททันมือสองคันนี้กันหน่อยดีกว่าว่าสภาพโครงสร้างห้าดาวที่เอ็มพูดถึงสภาพห้องเครื่องจะเป็นยังไง จุดแรกที่ต้องดูเลยหัวน็อตยึดฝากระโปรงนะครับผมไม่มีรอยขยับเขยื้อนเลย สีเดิมๆโรงงานแผ่นกันความร้อนยังอยู่ครบนะครับผมส่วนห้องเครื่องก็แห้งสนิทสวยงามมากๆเลยคันนี้สำหรับพี่ๆท่านใดนะครับผมที่พิมพ์คอมเมนต์คำว่าสนใจใต้คลิปนี้นะรับไปเลย หนึ่ง ดูแลซ่อมศูนย์ สอง ปีหรือ สองหมื่น กิโล สอง มีบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สาม มีเงินชดเชยให้ถ้าเกิดว่ารถเสียอยู่ในช่วงอายุรับประกัน สี่ ภาษีพรบค่าโอนไม่มีค่าใช้จ่าย ห้า จองได้จากไฟแนนซ์ทั่วไทยถึงหน้าบ้านไม่มีค่าใช้จ่าย หก ส่งมอบรถทั่วไทยถึงหน้าบ้านไม่มีค่าใช้จ่าย MitsubishiTriton คันนี้อยู่ที่ สามห้าแปด ผ่อน หกพัน กว่าตลอดสัญญา พี่ๆท่านใดอยากได้รถดีมีคุณภาพต้อง สี่ห้า ดาวเท่านั้นครับ
สามารถออกรถกับเราได้ รถสวยมาใหม่